การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ Another Me in a Parallel World ตัวผมอีกคนในโลกคู่ขนาน ผมมีชื่อว่าเหนือเมฆ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายธรรมดาคนหนึ่ง ทุกคนเชื่อเรื่องโลกคู่ขนานกันไหมครับ ผมมักจะมีความรู้สึกคุ้นเคยกับการทำอะไรบางอย่าง หรือการไปยังสถานที่บางแห่ง ทั้งๆที่เพิ่งทำหรือเพิ่งไปเป็นครั้งแรก หรือที่เขาเรียกกันว่าเดจาวูนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ผมหัดว่ายน้ำเป็นครั้งแรก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยหัดว่ายน้ำมาก่อน แต่ทำไมผมรู้สึกว่าตัวเองเคยว่ายน้ำและก็ว่ายเป็นซะด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะในวันสอบปลายภาค ตัวผมที่ปกติก็หัวขี้เรื่อยอยู่แล้ว และถึงแม้จะอ่านหนังสือติวมาก็ไม่เข้าหัวสมองสักตัวอักษร แต่วันนั้นมันเกิดเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจขึ้นครับ อยู่ๆผมก็สามารถทำข้อสอบได้ และรู้สึกเหมือนกับว่าผมเคยทำข้อสอบนั้นมาแล้ว โดยเรื่องนี้ผมก็รู้สึกประหลาดใจไม่หายครับ จนต้องไปปรึกษากับกึกก้องเพื่อนร่วมชั้นที่เรียนเก่งที่สุด
ไม่ผิดแน่เหนือเมฆที่นายเล่ามาน่ะมันคือเดจาวูชัดๆ
แต่มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะเว้ยก้อง นายคิดว่ามีตัวฉันอีกคนอยู่ในโลกคู่ขนานหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ว่าเมฆโลกคู่ขนานน่ะเป็นโลกที่ดำเนินไปพร้อมกับโลกที่เราอยู่ยกตัวอย่างให้ฟังนะเช่นการทอยลูกเต๋าในโลก A นายอาจจะทอยได้หนึ่งแต้มแต่ในโลก B นายก็อาจจะทอยได้สองแต้มและก็อาจจะมีตัวนายในอีกหลายๆโลกขนานที่อาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไป
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมวะ ที่ฉันจะติดต่อกับตัวเองในอีกโลกขนานหนึ่งน่ะ
เรื่องนั้นคงจะยากกว่าเพื่อนเพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้แต่ละโลกเมื่อได้แล้วก็จะตัดขาดกันไปไม่สามารถติดต่อกันได้แต่ถึงแม้ในเวลาปกติเราก็ไม่สามารถติดต่อกับตัวเองในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งได้อยู่แล้ว
แล้วเรื่องเหตุการณ์เดจาวูล่ะ
ในบางครั้งที่นายรู้สึกเดจาวูขึ้นมาก็อาจจะเป็นเพราะตัวนายในโลกคู่ขนานเคยทำหรือไปสถานที่นั้นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นตัวนายในโลกนี้หรือจะเป็นตัวนายในโลกคู่ขนานยังไงก็คือคนคนเดียวกันดังนั้นก็เลยอาจจะมีในบางครั้งที่คลื่นประสาทสมองตรงกันก็เลยทำให้ตัวนายรับรู้ถึงมันไปได้ด้วย
จากที่ฟังกึกก้องเล่ามาแล้ว โลกคู่ขนานเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนโลกที่ฉันเห็นในกระจกตรงหน้านี่สินะ แล้วภาพสะท้อนตัวฉันที่ฉันเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย จะคือตัวฉันในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งหรือเปล่านะ แต่ถึงแม้จะสื่อสารผ่านกระจก และคุยกับตัวเองผ่านกระจกได้จริงๆแล้วก็ ฉันก็คงจะตกใจแล้วก็วิ่งก่อนละ นี่แกได้ยินนายเหนือเมฆคุยกับกระจกแบบที่ฉันได้ยินไหม ฉันว่าหมอนั่นจะต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆพวกสาวๆกำลังนินทาฉันงั้นสินะ ก็แง่ละ ใครได้ยินเข้าก็คงจะคิดว่าฉันเพี้ยนไปแล้ว นี่มันบ้านพักตากอากาศเปิดใหม่นี่นา น่าไปเที่ยวดีแฮะ แต่เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆอีกแล้วอ่ะ อีกแล้วสินะ ทั้งๆที่ไม่เคยไปแท้ๆ ในที่สุดฉันก็แบกกระเป๋ามาที่นี่จนได้สินะ ยิ่งมาเห็นสถานที่จริงแบบนี้แล้ว ก็ยิ่งรู้สึกคุ้นเคยเข้าไปอีก เหมือนกับเคยมาอย่างนั้นเลยอ่ะ ให้ตายเถอะ ฉันจะต้องเจอกับเหตุการณ์เดจาวูแบบนี้อีกสักกี่ครั้งเนี่ย และวันจันทร์ช่วงบ่ายของสัปดาห์หนึ่ง ข้อสงสัยที่ผมมีอยู่ทุกอย่างก็ถูกเฉลยในวันนั้น
เฮ้ย ไอเหนือเมฆระวัง
ไม่ทันแล้วมั้ง ไม้หล่นมาโดนหัวมัน ล้มสลบลงไปแล้ว จะเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย
แกกับฉันรีบอุ้มมันไปห้องพยาบาลก่อนเถอะ
ดูท่าแล้วผมก็คงจะสลบไปนานหลายชั่วโมงเลย และเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ หลายๆคนก็คงจะคิดว่าผมน่ะฝันหรือไม่ก็เพ้อเจ้อไปเอง แต่ผมรู้สึกว่าผมได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ ผมตื่นขึ้นมาในโรงเรียนเดิมของตัวเอง แต่น่าแปลกที่ฤดูกาลมันกลับไม่ใช่ฤดูในโลกที่ผมอยู่
เมื่อกี้ฉันเจอแกตรงโน้นน่ะไอ้เมฆ แกมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แกนี่มันเดินไวแท้ๆเลย
ทั้งเพื่อนๆ ครูอาจารย์ต่างก็ทักทายผมปกติ แต่ทุกคนกลับพูดราวกับว่ามีผมอีกคนนึงอยู่ที่นั่นด้วย และด้วยความรู้สึกบางอย่างที่สื่อมาถึงผม ผมจึงเดินขึ้นไปบนดาดฟ้า และพบกับคนคนนั้น คนที่ทำให้ผมรู้ว่าเวลาที่ตัวเองยืนหันหลังนั้นเป็นยังไงบ้าง สวัสดี นายคือตัวฉันในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งสินะ เดี๋ยวนะ นายรู้เรื่องนี้ด้วยงั้นเหรอ ว่ามีตัวฉันอยู่ในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งน่ะ ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ เพราะในโลกนี้ของฉัน ฉันได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง จากที่ฟังนายเล่ามาแล้ว ในโลกนี้ของนาย นายคงจะเป็นคนที่เรียนเก่งใช่ย่อยเลย ก็ทำนองนั้นล่ะ ฉันมักจะเป็นที่หนึ่งของชั้นเรียนน่ะ แบบนี้ก็จริงนะสิ ที่เขาบอกว่าโลกคู่ขนาน การดำเนินชีวิตของอีกคนหนึ่ง อาจจะไม่เหมือนกับเรา เช่น ที่นายเรียนเก่ง แต่ฉันน่ะ หัวขี้เรื่อย ก็ทำนองนั้นล่ะ บางทีมันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนักหรอก แต่มันน่าทึ่งเอามากๆเลยนะเนี่ย ที่ฉันได้มาคุยกับตัวเองในโลกคู่ขนานน่ะ ฉันขอถามอีกเรื่องนึง แล้วที่ฉันรู้สึกเดจาวูว่าเคยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเคยไปสถานที่ที่หนึ่งมาแล้ว มันเป็นเพราะนายหรือเปล่า สำหรับเรื่องนั้นมันก็ไม่เชิงหรอก แต่ก็ยอมรับนะ ว่ามีบ้างในบางครั้งที่ฉันนึกถึงนายขึ้นมา คลื่นสมองของเราก็เลยอาจจะตรงกันน่ะ นายคงจะไม่รู้ตัวสินะ ว่านายน่ะช่วยให้ฉันทำข้อสอบได้ด้วยอ่ะ ยังไงฉันก็ต้องขอขอบคุณนายด้วยแล้วกัน เอาล่ะ ฉันคงจะต้องกลับบ้านของฉันก่อนนะ นายบอกวิธีกลับให้ฉันด้วยสิ ว่าฉันจะกลับโลกของฉันยังไงน่ะ ใช้วิธีเดิมแบบที่นายมานี่แหละ นายบอกว่านายตื่นมาจากห้องพยาบาลใช่ไหม นายก็กลับไปที่ห้องพยาบาลแล้วพยายามหลับซะนะ ได้ได้โอเค ฉันจะลองดู อืม ฉันไปละ เมื่อตัวผมเดินจากไปแล้ว ผมก็ออกไปยืนหน้าตึกเรียน เห็นเขาเดินไป ยังทางเดินที่ตรงไปยังบ้านของผม ซึ่งเหมือนกับโลกของผมทุกอย่าง จากนั้นผมก็กลับมาที่ห้องพยาบาล เพื่อที่จะพยายามหลับ และกลับไปยังโลกของผม และดูเหมือนว่าจะได้ผลแฮะ เพราะผมตื่นขึ้นมาที่โรงเรียนเดิมและโลกเดิมของตัวเองแล้ว
เฮ้ยไอ้เมฆไม่เป็นอะไรสินะ พวกเราเป็นห่วงแทบแย่แน่
นั่นน่ะสิ ฉันก็คิดว่าแกน่ะจะหัวแตกความจำเสื่อมไปแล้วซะอีกนะเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอก พวกแกไม่ต้องเป็นห่วง ในนาทีนั้นผมตัดสินใจว่าจะไม่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนทั้งสองคนของผมฟัง เพราะผมรู้ดีว่าทั้งคู่คงจะไม่เชื่อผม และคงจะว่าผมเพี้ยนอีกตามเคย ผมเชื่อว่ายังมีความลับในโลกใบนี้ที่ซ่อนอยู่อีกมากมายที่เรายังไม่รู้ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อเรื่องโลกคู่ขนาน และเรื่องเหตุการณ์เดจาวูแบบที่ผมพบเจอไหม หรือคุณจะคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเพียงแค่ฝันไปเท่านั้น จบแล้วค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยกับการแต่งเรื่องแนวโลกคู่ขนานของพี่นะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนกด subscribe เป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย